อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับมื้อนี้ มายามกุ้ง ใส่กุ้งไว้แต่สามมื้อละ
จะเห็นยังอยู่ โอ้ได้อีนี้ตัวนี้ตัวท้องอย่างนี้โอ้จึงไปเฮ็ดมันยังเลย
เขาเอิ้นปลาข่อหรือเอิ้นปลากั้ง
ประคอครับ โอ้ยมันเหมือนเขายังมาสั่งลุง
ได้เด้ครับนี่นี่ได้อยู่จักหลัง
ห้าครับ มันก็พอได้อยู่
ห้วยสะ ห้วยพอได้ก้อยอยู่เดะครับ
จับขนมมันได้ก้อยอยู่เออได้ก้อยอยู่จับขนมไว้สักวัน เนี่ย มาขอน้อยบ่โอ้ยังไปยิงมันอยู่เว้ย้
โอ
โหนของหูจงโปงเลย
โหดอีหลีครับ บ่เทแล้วเอาจุ่มลงอีกคืออ้าย
ครับเอ๊ะเดี๋ยวจุ่มลงออกมาเป็นอะไรล่ะ พูดก็เด้อ
เออ
ตัวนี้เสียงเสียงเปลี่ยนคืออยู่ตัวนี้
โอ้ ยๆๆโว้ยอ้ายพู้นน่ะ
โอ้ย ขนาดมันขอนกว่านี้มันไข่อยู่
เต็มอยู่ ป๊าด ห้าหลังว่าซั้น ฮ้วยๆต้องเพิ่ม เพิ่มจำนวนหลังเดะนี่
ครับว่านั่นแดน อันนั้นตัว ว่าน้ำมันขอนกว่านี้มันอันนี้กว่านี้เสียยะบนผมบอกโผดดิส่งประมาณสงกรานต์อีหลีน้ำมันขอนลงนี่
มันมันอา
ตุ้มตุ้มแล้วถวยโหลด
อา ครับผม
ตุ่มเนี่ย
อู้ ขี้ร้ายดอก
โอ้ขี้ไหลขี้ไหลมันบ่ทันนั้นก็ยังว่าตัวเขาบ่ใส่ ตอนนั้น เห็นไหม มันเวลามันจ่อฝนมันต้องยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า
แล้วอ้ายใส่ไว้แต่หึงนี่ครับ
ใช่ไหมตอนค่ำดิ
อ๋อ
เรื่องยามยามเช้าดิ
แม่นมันต้องเช้า
อืมแต่สิว่ายามเลยจะนี่มันเกินไป
อุ๊ย บ่ขี้ร้ายดอก <laughs>
ลงวะเสีย
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
คือจังหารวะหนึ่งสองสามสี่โอ้ยไม่น่าสามลมอันนี้ อ่ะมันไหนมาละสั่งนี้
แม่นๆๆเอาเอาเอาเพราะว่าเหยื่อมันยังเหลืออยู่
แมนครับย้อนยังเหลือ
เอาเอาเอาเทลงแล้วครับ มื้ออื่นเราก็ไป คือเก่า
นี่คือเก่า
แม่นครับผม พู้น
นี่แต่ว่ามันบ่ขึ้นตอนน้ำขอน อืมมันบ่คือตอนน้ำขอน อืม แต่ตอนน้ำขอนนี่กุ้งมันตัวใหญ่กว่านี้ดิใหญ่ดีดิ
เออ ครับผม
ใหญ่จน จนสิก้อยบ่เสียบพุ่น
มันแข็ง
อืมมันตัวใหญ่ ตัวนี้ โอ้มันเวลามันจ่อโหซ้ำนี่
อุ๊ย อันนี้ใส่มื้อแลงหั้นเนาะ
เวลามันโหยแม่นแม่นแม่นครับใส่ตอนค่ำ อืม ผมน้องมันก็ก็ซื้อแบบสำเร็จนะแบบอันคืออันคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลย
เพิ่ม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 
ครับอันถ้าน้ำคอนี่มันใส่รอบหนองนี่ด้วย
เออ ครับผม
สิบกว่าอันนะครับไอ้ลีนี่คู่ปูนตัวนี้บนเว้าขี่คุยเอาไปมึงน่าเอากินนี่ เต็มคู่ปูนนี่เลย
ใส่โลด บ่แม่นมันขายก็พอได้ขายไงอ้าย
บ่ค่อยได้ขายหรอกครับพวกเขา
พอสิเป็นกับแกล้มเรานี่บ่
แม่แม่บ่สันทัดขายผมบ่สันทัดขาย
บ่ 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 เผื่อให้แม่บงแม่บ้านเอาไปขายนะ
ผมบ่สันทัดขายดิ นี่จะเอาไปฝากกันกินหมด
อือ ครับผม
บ่สันทัดขาย บ่ประทับใจเลยเว้ย อยากให้เจ้ามา
มันบ่ทันถึงเวลามันมันต้องยามมื้อเช้า
เออข้อยอยากให้เจ้ามาไล่ เออข้อยอยากให้เจ้ามาไล่ ยามมื้อเช้า ตอนช่วงหลังสงกรานต์โอ้ย เออบ่ทันลงไปเอาตัว เวลามันจ่อโพดนี่
อา ครับผม
จ่อตัว
ส่ำนี้เนาะ
อืม
ใส่เราก็ใส่ว่าหั้นบ่ได้พอสองชั่วโมง
โอ้ย เขาก็ยามยามมื้อเช้ากันเนาะ
ยามมื้อเช้าครับ ยามมื้อเช้า ยาม ยามนี้ยามยามเช้าใส่
แม่นแม่นแม่น
ใส่แลงยามเช้าอยู่แล้ว
แม่นแม่นแม่น
อันนี้มัน
มันบ่คือเบ็ดปานใดเด้เบ็ดเฮายามสองรอบสามก็ยามมื้อเช้าแม่นบ่ล่ะ
มันเป็นเวลาเร่งด่วน
อันนี้อยากมาเบิ่งมาเห็น มันก็บ่คือ คิดไว้เด้
เออ ครับผม โอ๊ย บ่ บ่นั่นดอกครับ มันก็ได้อยู่เดะนี่ มันเป็นหนองอิหยังครับนี่
น้องก็
มันเป็นหนองอิหยังนี่
น้องอัน
ห้วยบ่
ครับน้องหวยเก่าเนี่ยน้องเกษตรกรเก่าหนานะครับ สวนยางเขาอยู่
อ๋อ
ก็เขามาหากินคนชาวบ้านเขาหามาหากินบ่เป็นหยังนะ
อาครับผม
ผู้อื่นมากก็เขาจะกันเห็นอยู่
ก็ธรรมดา เพิ่นก็แพงไว้ บ้านเราเนาะ
ครับ
หาอยู่หากิน วิถี ว้าย
เออข่อยก็ว่าเดี๋ยวผมนับอยู่
โอ้ ถ้า ถ้าได้ส่ำหลังนี่ พอแล้วนี่
บอกเลยครับอันเสียยามันเว้าซื่อๆโลดถ้าช่วงสงกรานต์ไปนี่ผมบ่อยากเว้าโลดเออตุ่มแล้วถ้วยก็ได้ ถ้วยกาไก่เฮาใหญ่นี่แหละอีหลี
อันนี้มันยังห่างอยู่นะครับเนาะ
นะครับมันน้ำมันหลายพุ่นน้ำมันยังกว้างพุ่นเจ้าเบิ่งดิเด่นน้ำเกณฑ์น้ำพุ่นพุ่นพุ่น
เออครับผม
น้ำมันยังไหล
เพิ่มอุปกรณ์เรา
อุปกรณ์ก็คือเก่าครับเสียยาน้ำมันไหล เอออีหลีอีหลี ไปเหลือผู้เดียวเนี่ยสามสิบห้าอันแล้วจนเศร้ามาใส่
เออ อ๋อ มันบ่ได้
น้ำมันไหลครับแม่นมันบ่คุ้มก็เรามาแล้วเมื่อย น้ำมันยังไหลนะ
อืม ครับผม
แล้วก็ตัวกุ้งใหญ่กว่านี้อีก ใหญ่กว่านี้อีก บอกไว้ก่อนตัวกุ้ง กุ้งบ้านเท่านี้ละนี่ มันกุ้งเลี้ยง กุ้งธรรมชาติ น้ำมันยังไหล มาใส่ละพญมองยังมาใส่มองยังขันมาใส่เว้ย
ได้อยู่ได้อยู่ อีกยุบสองยุบอยู่
นี่ไงมันบ่ขึ้น เวลามันจ่อมันขึ้นยามมาเสายามมาเสาแค่กว่านี้หน่อยนึง อยู่ ห้าลังหนูสร้างหลงโยขึ้นมาหมดอันนึง
แม่น ๆ ครับ นี่ ๆ อีกหลังหนึ่ง
โอ้ยยังหามนอนแล้วนี่ อะไรกันนะ
บ่หยังเหยื่อเราเหลืออยู่
แม่แม่แม่เหลืออยู่
แต่จริงจริงป่นส่ำนี้กินในครัวเรือนก็ อิ่มแล้ว
แม่นต่ำ
เออ แม่นครับ ตำ ใส่บักขามจักหน่อย
โอ้
โอ้ย บ่ขี้ร้ายเดะ
สั่งบ่มีหยังเลย ตัวนี้สมองมีอิหยัง
โอ้มันเร็วโพด มัน มันต้องเช้า
ครับเวลามันจ่อแฮะ
อ๋อ ครับผม
มันอยากมาเห็นนี่อยากมาอยาก
อืม
แนวนี้ตัว
อา ครับผม แต่กี้ผมเฮ็ดขวดโค้กเดะ
แม่นเลยครับสมัย
ขวดโค้กเจาะเจาะรู
ครับสมัยอันหุ่นกะโคตรโคกกันแหละครับโคตรโคก
เหยื่อก็เป็นรำคั่วใส่ปลาแดก
แม่น
บ้านเรา
อันคู่มือนี่เขาขี้คร้านที่เขาเอาแบบง่ายๆเลย
หัวอาหารเลย
แม่นหัวหารหัวหารกับถ้าตำดีๆก็โอเคครับตำมุนๆใส่กับอันห้ำ
อา ครับผม
ครับรวมกันกับห้ำน้ำแน่
รำคั่วใส่ปลาแดกนี่ โอ้
อืม
เทพเลยเดะ ของอาหารกุ้ง
แม่น
ขวดโค้กแต่ก่อนนี่ก็เต็มขวดคือกันแหละ
ว้ายบ่ว่าเลย
ยามยามมื้อเช้า
แม่นใส่น้องสาวมึงนี่บ่ว่าหยาโลด
<chuckles> ครับผม
อืมแต่วันนี้น้องนี่ยามน้ำมันขอนมีตัวใหญ่ๆนี่ไฟนี่ก็ไฟนี่
ขอนขอนนี่มันหดลง
โลโลกว่าครับ
ลงส่ำใดครับ
พูดแล้วคุณเลยอันเลยอันพักตัวตัวนี้ไปเลยลงไป
อา ครับผม
พุ่นน่ะมันสิเหลือตัวอยู่แต่แองมันโคนมันเลิกน้อยเดียว
แต่เพิ่นก็อนุญาตให้หาอยู่หากิน
แม่นแม่นปลานิ่นนี่โว้ยปลานิ่นธรรมศาสตร์ดิ
อา ครับผม
ปลานิ่นน่ะธรรมศาสตร์ดิตัวนี้ก็คือน้อยหนึ่งอยู่
ว้าย บ่ขี้ร้ายดอก
เวลามันเจาะ
อา ครับผม พู้นน่ะ เฮ้ย
ตัวนี้ก็ตัวนั้นน่ะไข่แน่น้อยหนึ่ง
อืม
พอดีแล้วสำเสียได้แก้ว
เออพอพอดีแหล้ว พอได้แจ่ว
ครับผมกินดูอยู่ผมบ่นี่เป็นไง
ครับผม
ต้องส่วงน้ำก่อนนี่โว้ยบ่ให้เว้า
นายพรานเป็นใดน้อครับ ได้ยิงปลาตัวหนึ่งแล้วเป็นจั่งใดน้อ
มีเติงตะตรงตะเติงแล้วก็มาสอนนี่แหละตะเติงน้ำมันขอนลงเขามาสอนเท่านั้นแบบนี้มาสอนในน้ำมันคุณยิ่งดียังมาแรงมาใส่บัง
อยากอยากอยากยิงอีกบ่ วิถี วิถีชีวิตเนาะครับ
แม่นยังมาแรงแล้วมาใส่บัง
อืม
เวลามันจอดปวดโอ้แม่นดอกเวลามันจอดทั้งน้ำมันโอ้น้ำยังหลาย
เด้อครับ มื้อนี้กินก้อยกุ้งนำกัน ได้ ได้แหน่อยู่เดะ แต่มันก็บ่หลายดอก แต่ก็พอก้อยอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งใหม่
ไปครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณหลายหลายครับผม